วันนี้ก็อากาศดีเนาะอากาศแจ่มใสนะ
คุณย่าครับ
ฮะ
ผมว่าคุณย่ามีอะไรจะพูดก็พูดมาเลยดีกว่าครับ
คือย่าไปหาสิงแสลงมาน่ะ เขาเปิดปฏิทิน100 ปี เขาบอกวันนี้เป็นวันที่ดีมากเลย นะ ถ้าเราสองคน กันน่ะ
อะไรเหรอคะคุณย่า อึ้มกันคืออะไรเหรอคะ
เหลนไง เหลนย่าน่ะ รู้ไหม ย่าไม่คิดเลยว่า ชีวิตย่านี้ จะได้อยู่ ดูเหลน ถ้าเธอสองคน กันในคืนนี้ เหลนฉันจะได้เป็นเจ้าคนนายคนแน่
คุณย่า
แล้วนี่นะ ทานก่อนอาหาร ครึ่งชั่วโมง เวลาเข้าไปเจอปูแล้วอ่ะ มันจะส่งประสิทธิภาพให้ คึกคัก แข็งแรง
แต่คุณย่าครับผม แข็งแรงอยู่แล้วครับ
เสริมไง และนี่ ของเธอ ตื่นขึ้นมา ทานเลยนะ มันจะ เสริมสุดๆ โอเคแล้วก็อย่าลืมนะ กินยาแล้วก็ ในคืนนี้นะ ย่าไปละ ครับ ย่าจ้ะ คุณแม่ ย่าจะคอยฟังข่าวดีนะ ค่ะคุณแม่